ต่อไปโตเกียวจะมีช่องเป็นของตัวเอง มีรายการเป็นของตัวเอง ทุกวันจันทร์ทุกวันพุธทุกวันศุกร์เป็นของตัวเองนะครับ ต่อไปจะมีรายการ on air ตลอด ซึ่งตัวนี้จะเป็น สมาชิกนี่แหละ ก็เป็นศิลปินในสังกัด อาทิเช่น ชินจัง ก็เป็นพิธีกรรายการ สัมมปีสมมติว่ารายการสัมมปีสินะพี่น้องก็เป็นชินจัง on air ทุกวันศุกร์ ศุกร์ ศุกร์ จันทร์ พุธสมมติ ชินจังก็จะเป็นพิธีกรตลอดอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งรายการเราก็จะ on air อย่างนี้เป็นสังกัด เป็นเหมือนช่องหนึ่ง ที่มีหลายรายการนะครับ ออกโปรเจกต์ของผมก็คือ ที่จะเฮ็ดนะครับพี่น้อง คือต่อไปนี้ใครที่ไม่ได้ออกวง หรือใครที่ไม่ถนัดเรื่องการร้องเพลง ก็จะมาอยู่ในรายการ เป็นพิธีกรดำเนินรายการ เป็นพิธีกรเป็น ผู้อ่านข่าวเป็นผู้ บอกเรื่องเล่าเป็นผู้นำเสนออยู่ทีมกราฟิกพวกงานตัดต่อ นะครับจะมีรายการจันทร์พุธศุกร์หรือว่าเป็นศุกร์จันทร์พุธแล้วแต่เลยมันแล้วแต่ โปรดิวเซอร์ที่เขาทำนะครับ ซึ่งตัวนี้จะ on air ตลอด บางคนก็มีหน้าที่แค่ เป็นพิธีกรรายการแล้วก็ พูดไปเรื่อยๆนะครับดำเนินรายการเป็นวาไรตี้โชว์เป็นอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาครับ ซึ่งตัวนี้จะ run ตลอดทั้งเดือนทั้งปี